Destroy Chrome Structures เพื่อนๆจะต้องไปทำลายสิ่งก่อสร้างที่ถูกเคลือบโครมจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น quest นี้ตอนที่ทรายทำนะ ตอนที่อัดวิดีโอนะคะ เหมือนกับว่าเกมจะมีบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเป็นความตั้งใจของเกม คือเราไม่สามารถทำลายสิ่งก่อสร้างที่ map มันสร้างขึ้นมาค่ะ แล้วมันเคลือบด้วยโครมได้ เราจะต้องทำการปา Chrome Splash ใส่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วถึงจะสามารถที่จะทำลายแล้วก็ถูกนับใน quest ได้ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆก็จะต้องไปฟาร์มพวก Chrome Splash ก่อน การฟาร์ม Chrome Splash หาได้จากการตีพวก Object ที่มันถูกเคลือบด้วยโครมอยู่แล้ว หรือว่าไปซื้อจาก เอ็น พี ซี การเปิดกล่องทองบางทีก็เจอค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะทรายมาเล่นในโหมด Build เพราะว่าทรายต้องการที่จะฟาร์ม Build เองด้วยนะคะ คือเราจะมาทำการ Build แล้วก็เอา Chrome Splash เนี่ยไปปาใส่ Build ของเรานะคะ แล้วก็ทำลายสิ่งก่อสร้าง ทำลาย Build ของเราที่เราสร้างมาทั้งหมด เพื่อให้มันถูกนับใน quest ทีนี้คนที่ไม่เล่นโหมด Build เลยสามารถทำได้ยังไงก็เพื่อนๆไปเมืองไหนก็ได้ค่ะที่มันมีพวกที่ที่เราจะสามารถเก็บ Chrome Splash ได้อะค่ะ แล้วก็เอาไปปาสิ่งก่อสร้างก่อน แล้วค่อยทำลายนะคะ อย่างบางคนนะคะก็อาจจะไปเมืองที่มันแบบเป็นเมืองยังไม่โดนโครมอะค่ะ ที่มี object เยอะๆ แล้วก็เอาพวก Chrome Splash เนี่ยไปปาจากนั้นก็ขับรถยนต์นะคะ ไถเมืองไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เพื่อนๆดูทรายนะคะทรายก็ทำการบิ้วเยอะๆ แล้วก็ดูที่ track quest track นะคะ ทางด้านขวาล่างของ mini map ทรายทำการ track ไว้มันเห็นเป็น สิบทับหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือจำนวนที่ทรายทำได้ แล้วก็ตามด้วยจำนวนที่ทรายต้องทำ เรามาสร้างแบบนี้ค่ะ จะสร้างสูงๆหรือว่าจะสร้างใหญ่ๆก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าฐานเนี่ยสร้างให้มันอันเล็กๆอันเดียวก็พอเพื่อที่ทุบฐานเราก็จะได้พังทั้งหมดเลย นี่ทรายพยายามทำให้แบบมันดูเยอะๆนะคะ จากนั้นก็เอา Chrome Splash ปานะคะ มันจะได้ระยะประมาณ สองคูณสองอะค่ะ เนี่ยไล่ปาแบบนี้แล้วก็ทำการทุบฐานเอา อันนี้ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวขอ จริงๆแล้วใช้ไม้จะง่ายสุดตอนทุบนะคะ แต่ว่าด้านบนจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ฟาร์มได้ ทรายขอเอาอีกสักหน่อยละกัน เนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ทุบนะคะ มันก็ขึ้นนะ มันก็ขึ้น มันขึ้นแบบอันที่ทรายปา Chrome Splash ไปแล้วอะค่ะ นี่นะคะ รอบเดียวได้ประมาณ ห้าสิบ อันนะคะ ก็ยังเหลือ Chrome Splash อยู่ แล้วก็ยังมีบิวอีกก็ต้องไปฟาร์มอีกสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าอิฐมันก็ ฟาร์มยากค่ะ ไปฟาร์มไม้นะ จัดง่ายที่สุดนะคะ สำหรับการทำ quest นี้ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม คิว อาร์ Code หรือเบอร์นี้ หรือว่าจะสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนก็ได้นะคะ